อืม เยี่ยม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามากินปิ้งย่างหลังจากเปิดล็อกดาวน์กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากินอิจิโร่กันค่ะ ไปกันค่ะ คนเยอะมากเลย ช่วงเที่ยงพอดีก็เลยจะเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเนื้อคารูบิติดมันนะคะ
นี่เป็น
ยู เอส เอ เขาบอกว่าก่อนกินให้ราดน้ำจิ้มเนื้อ ก่อนก่อนก่อนปิ้งย่างแล้วมันจะอร่อยขึ้นเดี๋ยวลองดูกัน เอเรามาดูย่างกัน
อ๋อขอบคุณครับ นะ
ลงตรงกลางเลยนะคะ เบียร์ไปก่อนเลย อืม เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง มันเหมือนตรงนี้มันจะไม่ค่อยสุกต้องวางจิ้มตั้งก่อน วางจิ้มแป๊บนึง ตรงนี้มันยังไม่ค่อยสุก
อันนี้เป็นคารูบินะครับ อืม โอเคอ่ะ อืม
เนื้อเป็นโอเค
สไลด์ บางๆไม่ไม่เหนียวมาก ติดมันหน่อยๆกำลังดี
มาลองคารูบิกันนะคะ อืม ก็เหนียวเหนียวหนึบหนึบมันก็อร่อยดี เปลี่ยนตะแกรงดีไหม ดูไม่ไหม้ เปลี่ยนตะแกรงรอบนึงดีกว่าเนาะ เนาะไม่แล้วเนาะ
อืม
เปลี่ยนตะแกรงรอบนึงเหมือนแก ใครเป็นเหมือนพี่
ริบอายก็โอเคครับ
มือชา
มันไม่เยอะมาก เนื้อเน้นๆอืม คาโรบินั่นเด็ดที่สุดละ
เอเรีย อันนี้เนื้อแกะออสเตรเลียนะคะ จะลองย่างดู
เออ
ย่างแบบไม่ใส่น้ำจิ้ม plain ๆดู เรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ซูมเข้าไปกันใกล้ๆ ได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะชิมกัน นี่แบบตัด
เดี๋ยวมาลองเนื้อแกะนะครับ อืม
อืมแต่ก็แอบมีกลิ่นไหมนะ
มันมี texture มากกว่า มากกว่าเนื้อหน่อยหนึ่งแล้วก็ โอเคไม่
มีกลิ่นไหม
มันไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่
เราไม่ได้ใส่น้ำซอส
อืมเพราะว่าเรา ย่างกัน plain ๆไม่มีซอส รวมๆโอเคครับ
เหรอ แล้วอร่อยไหมที่จะหาเลย
เบคอนชิ้นเบ้อเร่อ อืม เยี่ยม
ตกลงก็ชอบเนื้อคารูบิมากที่สุด
คาโรบิใช่ไหม
อร่อย คารูบิใช่
รวมรวม รวมรวมๆก็โอเคนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาคาโรบิเหมือนกัน เด็ด